เพราะว่าขายเสื้อผ้าอยู่ตรงคิวรถกระทิงแดงนะคะร้านเอเรียนะคะก็ คนที่มาชวนธุรกิจตัวนี้กับข้าพเจ้ามีสองมีสองท่านนะคะก็ไม่ได้สนใจนะคะเขาข้าพเจ้าจะถามเขาก่อนว่า <laughs> ดิฉันจะถามถามเขาก่อนว่า เขาจะจ่ายเงินได้ยังไงแล้วเชื่อมั่นได้ไงเขาตอบไม่ได้เขาตอบโจทย์ไม่ได้ ดิฉันก็ไม่ถามนะคะคนที่สองมาอีกนะคะ <laughs> วันนี้เป็นเป็นลูกทีมดิฉันแล้วนะคะซึ่งเขาเคยมาชวนดิฉันก่อนนะคะ แล้วก็คือถ้าคนที่มาชวนเราให้ให้ข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็ไม่ไปกับเขาอะนะคะคือคือมันเป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วคนที่สามทีนี้นะ <laughs> คนที่สามท่านนี้มาเนี่ยนะคะไม่ธรรมดานะคะซึ่งท่านเป็นผู้มีพระคุณนะคะซึ่งก็ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสว่างวีระวงศ์ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะอาจารย์อุไรพันธ์หนองว่านะคะมาไหมคะ <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ <laughs> ที่อดทนกับดิฉันนะคะเนื่องจากว่าเป็นคนที่คือถ้าเกิดเราจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าอย่างไรก็มารีคูดดิฉันครั้งแรกดิฉันก็คือคือคือเราไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะตัดสินใจทำธุรกิจขายตรงแล้วเพราะเราขายเสื้อผ้านะคะเราก็โอเคอยู่ตรงร้านขายเสื้อผ้าตรงนั้นของเรานะคะแล้วก็เรารู้ว่าขายตรงเนี่ยเราต้องออกจากบ้านเราต้องไปหาคนนู้นคนนี้เราเคยทำมาแล้วเราเราไม่ทำแล้ววางแล้วสิบปี <laughs> สิบปีเมื่อก่อนเขาเป็น downline ของข้าพเจ้านะคะท่านอาจารย์ก็เป็นเป็น อดีตสามีเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะเมื่อก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ก็ก็ไม่ได้ตอบรับนะคะว่าเอาทำนะคะบอกว่าคือใจเราไม่เอาอะแล้วทีนี้อาจารย์ก็ไปเรียนเชิญท่านอาจารย์นรินทร์มานะคะ ท่า <laughs> นเพชรนรินทร์มานะคะพอมาถึงข้าพเจ้าก็ไม่ได้อยู่จังหวะที่ได้ฟังอ่ะเพราะว่าลูกค้าเข้าตลอดเลยท่านอาจารย์อุไรเนี่ยไปนั่งเฝ้าลูกค้าไปดูแลลูกค้าให้ข้าพเจ้าเลยนะคะแล้วก็อาจารย์นรินทร์ก็บรรยายไปข้าพเจ้าก็มองแบบเผินๆนะบอกตรงๆ <laughs> คือบรรยายไปก็มองมองไปไม่คือคือใจไม่เปิดบอกเลยว่าใจไม่เปิดนะคะแล้วก็ตัดสินใจสมัครด้วยความเกรงใจวันรุ่งขึ้นอาจารย์มาเอาใบสมัครได้เลย หนึ่งพันบาท <laughs> หนึ่งรหัสนะคะเพราะว่าสมัครด้วยความเกรงใจไม่ได้คิดว่าจะทำนะคะเพราะว่าพอสมัครเสร็จแล้วก็ไม่ชวนไม่ทำไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะคะอาจารย์ก็บอกอาจารย์บอกว่ารมิดานี่ต่อคนให้แล้วนะกดดูเงินหน่อยนะคะอ้าวเราก็กดดูเงินเข้ามาห้าร้อยห้าสิบอ้าวเรายังไม่ได้ชวนได้เงินเข้ามาได้อย่างไรนะคะคือเราไม่ได้ทำถ้าปกติเนี่ยเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องลงแรงเราต้องทำมันถึงจะได้เงินแล้วก็เออเราก็เลยลองเปิดใจว่าเออ ถ้าได้เงินเพิ่มขึ้นมาสักเดือนละสองสามหมื่นนี่นะมันน่าจะดีขึ้นกับการที่เราขายเสื้อผ้าอยู่แล้วเนี่ยโดยที่เราก็กะว่าน่าจะชวนคนลูกค้าที่เข้ามาในร้านอะไรเงี้ยนะคะข้าพเจ้าเลยตัดสินใจไปฟังที่ที่ศูนย์ท่าบ่ออีกทีหนึ่งนะคะพอไปฟังเสร็จปั๊บนะพี่น้องที่รักนะคะ เข้าใจ โอ้ทำได้นะคะแต่ว่าไม่ได้ว่าจะแบบทุ่มเทอะไรมากนะคะเพราะเราอยู่คือมีคนเดียวอยู่กับลูกสองคนน่ะนะคะเราก็ไม่มีคนพาไปทำหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เอาเอาพอที่เราทำได้นี่แหละคิดว่าอย่างนั้นน่ะนะคะก็ตัดสินใจจ่ายเงินไม่ลังเลเลยนะคะเจ็ดรหัสใหม่ <laughs> ค่ะเจ็ดรหัสใหม่ก็ต้องบอกว่าถ้าวันนั้นนะแม่ทีมเนี่ยมาชี้แจงรายละเอียดเราว่าสิบห้ารหัสเป็นยังไงเจ็ดรหัสเป็นยังไงนะคะข้าพเจ้าก็จะกล้าจ่ายเงินนะคะสิบห้ารหัสนะคะเนื่องจากว่าข้าพเจ้าเป็นแม่ค้าข้าพเจ้าทำจ่ายอะไรลงไป